แม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับขนแต่ผัวแม่เนี่ย เวลานั่งห้องน้ำเงี้ยแล้วแม่ก็จะกวาดไปด้วย
<laughs> กวาดตา
มีอะไรไหมเออใช่ไหมในห้องน้ำแม่โรยไปด้วยผัว แม่ทำงานกลับมาดึกทีมเลิกแม่งตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยกลับมาถึงบ้านแม่งเหนื่อยอาบน้ำแล้วพี่ก็อยากนอนแล้วพี่ก็นอนมันยังไม่นอนเขาว่าเปิดหนังดูแต่แม่งไม่ดูหรอกไถฟีด
นัก TikToker
แม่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 ได้เลยแม่ตะโกนเรียกแม่นะพี่หลับแล้ว ลูกเข้าใจไหมว่ากลางคืนน่ะแล้วก็ปิดไฟมืดอ่ะมันเอาโทรศัพท์มาจ่อที่หน้าแม่พี่ดอกแสงโทรศัพท์กูหลับแล้วนะตอนนี้พี่นุ้ยเขาบ้าตั้งแคมป์ขนของใส่รถเข็นแล้วมึงก็ต้องเข็นไปจุดที่มึงจะกางเต็นท์ไปถึงปุ๊บอ่ะตกตกแล้วเหงื่อ แล้วไงมึงก็ต้องเดินไปอาบน้ำอาบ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 เสร็จมึงเดินกลับมาที่มึงแล้วเหงื่อมึงออก
มีที่อาบน้ำไหม
แล้วไงมึงก็ต้องเดินกลับไปอาบใหม่อย่างเงี้ยเหรอมึงก็ไม่ต้องทำอะไรประมาณเดินอาบน้ำอย่างเงี้ย แม่ก็เอ๊ะทำไมผัวแม่แบบช่วงนี้มันใส่ยีนออกจากบ้านทุกวันเลยว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยพ่อทำไมช่วงนี้ใส่ยีนยังไงวันก่อนว่าพอเจอพี่หนุ่ยอำพล <laughs> ไอ้นั่นพี่หนุ่ยมึงอะนุ้ย ช่วงนี้บ้าใครรู้ไหม ครูสลาครูสลา